สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุดน้องๆ BABYMONSTER ก็ได้ First Win แล้ว โดยชัยชนะเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยนะคะ ในรายการ M Countdown เพลง SHEESH ของ BABYMONSTER ได้ First Win หลังจากที่รอมานานมาก แค่นั้นยังไม่พอนะคะ น้องๆ BAEMON ยังได้รางวัล Monthly Pick Stage ของ M Countdown อีกสำหรับใครที่งงนะคะว่าไอ้สองรางวัลนี้มันต่างกันยังไงสำหรับ First Win อันแรกเนี่ยมันจะมาจากยอด stream แล้วก็ผลโหวตด้วย พูดง่ายๆก็คือกว่าจะได้เนี่ยมันยากมากเลยนะคะ เพราะเขาต้องเอาผลคะแนนต่างๆ มารวมกันเยอะแยะเลย แต่สำหรับรางวัล Monthly Pick Stage เนี่ยมันจะเป็นยอดโหวตล้วนๆเลยนะคะ ว่าผู้ชมหรือว่าคนดูเนี่ยเขาชอบวงไหนสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผ่านมา สี่ เดือนแล้วนะคะ BABYMONSTER ได้รางวัลในเดือนเมษายนก็คือเดือนที่ สี่ นี้ ซึ่งถ้าเราไปดูเดือนก่อนๆที่ผ่านมานะคะ มกรา ITZY ได้ กุมภาพันธ์เป็น G Idol ส่วนมีนาคมก็เป็น เอ็น ซี ที Dream ซึ่งทั้ง สาม วงนี้ที่ได้รางวัลเนี่ยก็ถือว่าเป็นวงรุ่นพี่ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ และ BABYMONSTER ซึ่งเป็นวงน้องใหม่ก็ได้คว้ารางวัลนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ถือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่แฟนคลับ BAEMON ปลื้มปิ่มมากนะคะ เพราะว่ารอรางวัลนี้มานานแล้ว ตอนแรกจะหวังแค่ First Win นะคะ แต่ได้ Monthly Pick Stage มาด้วยก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่เลย และน้องๆ BAEMON ก็ได้รางวัลนี้มาแบบไม่มีข้อกังขาเลยนะคะ เพราะว่าทั้งร้องแรปเต้นคือดีหมด ล่าสุดสิ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในเกาหลีตอนนี้ก็คือคลิปที่ BAEMON ร้องสดแบบสดจริงๆ เพราะช่วงนี้เนี่ยมันมีประเด็นดราม่าใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับวงไอดอลหลายวงที่เอาแต่ lip sync ไม่เคยร้องสดเลย และทีนี้บางคนก็เริ่มพุ่งเป้ามาที่ BAEMON นะคะว่าวงนี้ที่ว่าร้องเก่งๆเนี่ยเขาร้องสดจริงเปล่า พอ วาย จี เห็นประเด็นนี้นะคะ ก็เลยเอาเลยจัดเลยค่ะ คลิปที่ BABYMONSTER ได้ร้องสดแบบไม่มีเพลงเลยก็ได้ถูกเผยแพร่ออกมาแล้ว โดย วาย จี ก็สุดมากนะคะ ได้พิมพ์แคปชั่นบอกด้วยว่าเป็นการร้องสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าเป็นการอยากอวดวงตัวเองสุดๆเลยนะคะ ซึ่งก็น่าอวดจริงๆ เพราะว่าน้อง BAEMON ร้องสดดีมากทำเอาคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับยังอึ้งไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าร้องเหมือนในเพลงเป๊ะๆ ตอนนี้ก็เลยไม่มีดราม่าแล้วนะคะ BAEMON จะ lip sync หรือใช้ backing track หรือเปล่า ถือว่าตอนนี้เรามีวงคุณภาพอีกวงใน Gen ห้า แล้วนะคะ ก็คือ BABYMONSTER นั่นเอง ก่อนจะจบคลิปไปก็มีอีกเรื่องนะคะ ก็คือ fan meet ของน้อง BAEMON น้องๆจะมาไทยในวันที่ สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ มิถุนายนปีนี้ค่ะ และเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ ก็คือบัตร fan meeting เนี่ยโซเอาก็คือหมดแล้ว ตอนนี้ วาย จี ก็เลยต้องเปิดให้ซื้อบัตรรอบสองนะคะ แฟนคลับน้องๆ คือเยอะมากจริง โอเค งั้นสำหรับเรื่องราวของ BABYMONSTER ในวันนี้ก็ต้องขอจบไปก่อน ฝาก like subscribe ช่องเมลทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ